เรียนรู้ในเรื่องของการ เขียนโปรแกรมแบบแบบมีทางเลือกที่เป็นลักษณะของแบบมีสองทางนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนในเรื่องของตัวคำสั่งนะครับคำสั่ง condition state ของตัว action script นะครับว่าในตัว action script นี้นะครับเขาได้จัดเตรียม คำสั่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับ นะครับการเขียนแบบมีเงื่อนไขอยู่กี่แบบ นะครับอยู่กี่แบบเอาละเรามาดูครับว่าไอ้ตัวตัวเหล่านั้นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอันที่หนึ่งครับเป็นลักษณะของคำสั่ง if นะครับคำสั่ง if บอกว่าให้อะไรครับ ให้ execute หมายความว่าให้ดำเนินการตามส่วนของคำสั่ง ถ้า นะครับเงื่อนไขนั้นเป็นจริง หมายความว่านะครับหมายความว่า ถ้าเงื่อนไขถูกนะครับให้ทำอะไรบางอย่างแต่ถ้าเงื่อนไขผิดให้จบไปเลยยกตัวอย่างเช่นนะครับอพอ รันงานเข้ามาปุ๊บมาเจอเงื่อนไข นะครับพอเจอเงื่อนไขถ้า นะครับถ้าถูก ให้ไปทำอะไรบางอย่าง ตามคำสั่ง นะครับแล้วก็ค่อยมาจบแต่ถ้า ผิด หรือเงื่อนไขเป็นเท็จก็มา จบเลยอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็คือลักษณะของการ เขียน if แล้วก็เงื่อนไขแล้วก็บอกว่าถ้าถูกนะครับไม่ทำอะไรดังนั้นที่บอกว่าให้ให้ execute ในกรณีที่มันถูกก็คือให้ execute ในวง สีม่วงนี้เท่านั้น แต่ถ้าเป็นเท็จล่ะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรก็จบเลย ลักษณะแบบนี้ก็คืออตรวจสอบเงื่อนไขตัวนี้ นะครับตรวจสอบเงื่อนไข ทำเมื่อถูก นะครับนั่นก็คือ if อย่างนี้เป็นต้นนะครับยกตัวอย่างเช่น คุณจะออกจากบ้านนะครับคุณจะออกจากบ้าน นะครับ แล้วคุณก็มีการตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าวันนี้มี เมฆ นะครับแล้วก็ลมแรงฉันจะเอาร่ม พอเดินออกมาหน้าบ้านปุ๊บมีเมฆแล้วก็ลมแรงคุณก็ไปถือร่มมาอันหนึ่ง แล้วก็ออกจากบ้าน แต่ถ้าตรวจสอบดูแล้วไม่มีเมฆไม่มีลมก็ออกจากบ้านเลยแบบนี้นี่คือลักษณะของ if ให้ execute a piece of code only if condition เป็นจริง นะครับอันที่สองครับ นะครับเป็นลักษณะของ if else นะครับ if else หมายความว่า นะครับหมายความว่า ให้ execute some instru- instruction ให้ทำงานบางคำสั่ง ที่ตรงกับเงื่อนไขที่เป็นจริง และและนะครับ other instruction ถ้าเงื่อนไขนั้นมันเป็นมันเป็นเท็จนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จ อย่างนี้เป็นต้น นั่นหมายความว่านะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะดำเนินการอะไรบางอย่างนะครับ แล้วนะครับมีการตัดสินใจก่อน ถ้าเป็นจริงให้ทำอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นเท็จให้ทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ลักษณะนะครับ ถ้าคุณเขียนเป็น ถ้าเป็น flowchart นะครับ ก็คือเมื่อเข้ามาสู่การตัดสินใจนะครับ เมื่อเข้ามาสู่การตัดสินใจก็คือตัว C condition ตัวนี้นะครับ ถ้าถูกนะครับ ถ้าถูกก็ให้ทำนะครับเอาละอ่ะถ้าถูก ให้ตามตามชุดคำสั่งนี้นะครับ แต่ถ้าผิด ให้ทำตามชุดคำสั่งนี้ แล้วค่อยไปเจอกันที่ไหนสักที่หนึ่งอย่างเช่นที่ตอนจบ ลักษณะแบบนี้นะครับเป็น if else นะครับ if else if คุณรู้แล้วนะครับ if คุณก็รู้แล้วว่า if ธรรมธรรมดามันจะวิ่งไปทางอะไรครับ ทางที่ถูกนะครับ if มันจะไปทำงานทางที่ถูก แต่ในทางที่ผิดมันก็วิ่งมาทางขา else มันก็ไปทำงานทางกรณีที่มันเป็นทางที่ผิด นั่นก็คือ นั่นก็คืออการตัดสินใจแบบนี้ เช่นนะครับ เช่น สมมุติคุณมีบัตร เอ ที เอ็ม อยู่สองอ่าอยู่อยู่หนึ่งบัตรอ่าอยู่อ่าคุณถือบัตร เอ ที เอ็ม มาสักใบหนึ่งนะครับ แล้วคุณก็ออกจากหอพักนะครับ เอ ที เอ็ม ใบนั้นถ้าเป็นถ้าเป็นของธนาคารนี้นะครับ ให้ไปทางซ้ายเพื่อไปกดตามตู้ของธนาคารนั้น แต่ถ้าไม่ใช่ให้ไปทางขวาแสดงว่าคุณมีอีกบัตรหนึ่งก็ไปกดอีกตู้หนึ่งแล้วก็ค่อยไปเจอกันที่ตอนจบ มันเป็นลักษณะของของการทำงานแบบมีเงื่อนไข if else ก็คือมีสองทางนะครับ มีสองทาง แต่ถ้ามันมากไปกว่านั้นนะครับ แต่ถ้ามันมากไปกว่านั้น คุณอาจจะเจอกรณีนะครับ การตัดสินใจซ้อนกันอีกนะครับ ซ้อนกันอีกยกตัวอย่างเช่นนะครับตัดสินใจ condition ที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นจริงนะครับ ก็ให้มันทำงานนี้ แต่ถ้ามันเป็นเท็จ ก็ให้มันตัดสินใจที่ condition ที่สองนะครับ ถ้าเป็นเท็จให้ทำอะไร ถ้าเป็นจริงให้ทำอะไร ลักษณะแบบนี้นะครับ คุณจะเจอบ่อยนะครับ คุณก็จะเจอบ่อย หรือมากกว่านี้ก็ได้ครับ ดังนั้นการตัดสินใจนะครับ การตัดสินใจนี้ก็เริ่มมีการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้น ในกรณีแบบนี้คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีจริงๆนะครับ มันไม่ใช่บอกว่าเงื่อนไขในชีวิตของเรามันมีแค่อันเดียว แต่มันจะมีอะไรที่ซับซ้อนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับนี่อย่างเช่นการตัดสินใจเดินทางกลับบ้านของคุณอย่างเงี้ยครับ มันไม่ใช่มีแค่เงื่อนไขอันเดียวว่าตั้งใจจะกลับหรือไม่ตั้งใจจะกลับนะครับ ถ้าตั้งใจคุณก็กลับ ถ้าไม่ตั้งใจ เอ๊ะ มันมีเงื่อนไขอื่นอีกไหม เช่นจำเป็นที่จะต้องความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องกลับ ถ้าจำเป็นต้องกลับจริง แล้วคุณไปทำอะไร แล้วก็กลับ แต่ถ้าไม่มีความตั้งใจไม่มีความจำเป็น คุณก็ไม่กลับ อย่างนี้เป็นต้น นั่นก็คือลักษณะของการตัดสินใจของคนมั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 นมากกว่านะครับ แค่การตัดสินใจอันเดียวนะครับ มันอาจจะเพิ่มการตัดสินใจมีหนึ่งมีสองและมีอื่นๆอีก แล้วแต่นะครับคำถามก็คือแล้วแต่ว่าการตัดสินใจนั้นนะครับ คุณจะเอาไปวางไว้ทางทางไหนนะครับ การตัดสินใจที่หนึ่งถ้าถูกตัดสินใจที่สองถ้าผิดไม่ต้องเลยจบ ถ้าถูกต้องไปทางที่หนึ่งอ่ะถ้าถูกไปตัดสินใจอีก ถ้าผิดจบ อย่างเงี้ยนะครับ นั่นก็เป็นลักษณะแล้วแต่ว่าคุณจะวางไว้ที่ if อ่าหรือที่ else ขาซ้ายหรือขาขวาทำได้ทั้งสองทางนะครับและอีกอันหนึ่งครับ และอีกอันหนึ่งเป็นเป็นที่เป็นลักษณะของ select a piece of code โดยคำสั่ง switch นะครับ โดยคำสั่ง switch เพื่อถ้ามันตรงตามเงื่อนไขไปเลือกคำสั่งที่ตรงกับเงื่อนไขนั้นแล้วทำงาน ยกตัวอย่างเช่น มีปุ่มอยู่ห้าปุ่มนะครับ มีปุ่มอยู่ห้าปุ่ม แล้วเขากดปุ่มปุ่มอะไร เช่น ปุ่มหนึ่ง ปุ่มสอง ปุ่มสาม ปุ่มสี่ และปุ่มที่ไม่ใช่เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ อาจจะอยู่ที่ทำงานตามคำสั่งอื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือลักษณะของอะไรครับ นั่นคือลักษณะของการรูปแบบการตัดสินใจนะครับ เรามาดูในทีละทีละอันในกในกรณีที่เอาไว้เขียนนะครับ เขียนโปรแกรมนะครับ อันแรกครับ if statement นะครับ if statement ก็คือมีอะไรครับ มีการตัดสินใจขาเดียวนะครับ ให้ทำเมื่อเงื่อนไขถูกนะครับ ให้ทำเมื่อเงื่อนไขถูก คุณก็เขียนได้เลยครับ if วงเล็บ เงื่อนไข เงื่อนไขตัวนี้เป็น เป็นอะไรครับ เป็น logic หรือนะครับเอ่อ expression ที่เป็น relation นะครับ ที่เป็น relation logic ก็มีอะไรครับ and or นะครับ relation ก็มีอะไรครับ เท่ากับ มากกว่า มากกว่าเท่ากับ น้อยกว่า น้อยกว่าเท่ากับ ไม่เท่ากับ และอื่นๆนะฮะตามตามลักษณะของ relation ที่อะไรครับ ที่จะเป็น expression ของ condition ตัวนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ condition เป็น logical expression ที่จะให้คำตอบจริงหรือเท็จ ที่จะให้คำตอบออกมาว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ แล้วถ้ามันเป็นจริง ถ้าค่าของ expression ตัวนี้ออกมาเป็น true นะครับ ถ้าค่า expression ของนี้มาเป็น true แล้วก็ค่อยทำอะไรครับ งานตามคำสั่งที่อยู่ภายหลังอ่า bracket ก็คือไอ้ตัวอะไรครับ ปีกกาตัวนี้ครับ ชุดนี้แหละครับ ที่จะต้องดำเนินการ จะกี่คำสั่งก็ได้ครับ จะแค่คำสั่งเดียวก็ได้ครับ มันก็จะดำเนินการภายหลังตัวตัวนี้ในวงเล็บปีกกานะครับ เปิดแล้วก็ปิดตัวนี้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโค้ดตัวนี้นะครับ โค้ดตัวนี้เริ่มต้นก็คือการอะไรครับ assign ตัวแปร num ให้มีค่าเป็นเลข แปด นะครับ assign ตัวแปร num ให้มีค่าเป็นเลข แปด ดังนั้นตัวนี้มีค่าเป็นเลข แปด นะครับ พอมาเจอบรรทัดต่อไป num มากกว่า เจ็ด หรือเปล่า นี่คือ condition นะครับ นี่คือ condition คุณก็ต้องมาเปรียบอะครับว่า แปด มากกว่า เจ็ด จริงหรือเท็จ ดังนั้น ในวงเล็บตัวนี้นะครับ ในวงเล็บตัวนี้ที่เป็นที่เป็นวงเล็บที่เป็น condition ตัวนี้ครับ มันจะ return ค่าออกมาสองค่า เอ๊ะ ออกมาหนึ่งค่า ค่าใดค่าหนึ่งระหว่าง true หรือ false ถ้าเป็นแบบนี้แล้วครับ มันออกมาเป็นค่าอะไรครับ แปด มากกว่า เจ็ด มันก็ return ค่าเป็นอะไรครับ true ทีเล็กนะ มันจะ return ค่าเป็น true ถ้า true ถ้าออกมาเป็น true ก็ให้ทำงานหลังอะไรครับ ทำงานที่อยู่ภายใน ทำงานที่อยู่ในภายในเลยครับ ปีกกาคู่นี้ ก็คือแสดงตัวหนังสือออกมาว่า condition true แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือลักษณะของเอ่อตัวอย่างการการเขียนโค้ดนะครับ ต่อมาครับคำสั่งนะครับคำสั่ง if condition แล้วก็ else นะครับคำสั่ง if condition แล้วก็ else หมายความว่าถ้า condition ถูกนะครับ ถ้า condition ถูกให้ทำตรงนี้ ถ้า condition ผิดให้ทำตรงนี้หลัง else ถ้าถูกให้ทำงานหลัง if ถ้าผิดให้ทำงานหลัง else มีสองทาง แต่ต้องทำทุกทาง เมื่อกี้ทำแค่ทางเดียวถูกต้องไหม วิธีการเขียนก็เหมือนเดิมครับ เริ่มต้นตั้งแต่คำสั่ง if บอก condition อยู่ในวงเล็บ สองอันนี้ ไอตัวนี้มันจะ return นะครับ true แล้วก็ false ออกมา เป็นตัวหนังสือนะ มันจะ return true แล้วก็ false ออกมา เพราะมันเป็นอะไรครับ logical expression นะครับ มันเป็น logical expression หรือเป็นนิพจน์ นิพจน์ที่เป็นตรรกะ เมื่อนิพจน์ที่เป็นตรรกะปุ๊บ แน่นอนครับ มันก็จะส่งค่าจริงหรือเท็จออกมา ไม่ส่งค่าอื่นครับ คุณคุณจะไปหวังว่า condition ที่เป็น x logical นะครับ มันจะส่งค่าอื่นออกมา ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่การคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับ แต่มันเป็นการคำนวณทางความสัมพันธ์และก็ตรรกะนะครับ มันจะส่งว่าความสัมพันธ์นี้ถูก ตรรกะนี้ถูก ความสัมพันธ์นี้ผิด หรือตรรกะนี้ผิดเท่านั้นนะครับ ค่ามันถึงถูก return ออกมาแค่ค่าคำว่าอะไรครับคำว่า true หรือคำว่า false เท่านั้นที่เป็นค่า return ของ condition นะครับ ดังนั้นถ้าถูกก็ทำตามบล็อกบล็อกอะไรครับบล็อกสีม่วง แต่ถ้าผิดก็ทำตามบล็อกสีส้มนี้ เพราะบล็อกหลัง if ก็คือบล็อกสีม่วง บล็อกหลัง else คือบล็อกสีส้มนะครับ นี่คือทำเมื่อถูก อันนี้คือทำเมื่อผิดนะครับ จะอยู่หลัง else นะครับ